สวัสดีค่ะ ดิฉันแหม่มพยากรณ์นะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงจุดที่เก้าค่ะ จุดที่เก้านี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ อันนี้ถ้าในภาษาโหราศาสตร์เรียกว่า ภพสุภะค่ะ สุภะคือความดีงาม ถ้าจะแปลให้ละเอียดอีกก็คือว่า มันเป็นความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นคุณธรรม หมายถึงจะมีผู้อุปถัมภ์คุ้มครอง และก็ยังหมายถึงอำนาจวาสนาของเจ้าของใบหน้าอีกด้วยนะคะ ค่ะ ตรงจุดที่เก้านี้นะคะ ถ้ามันเกิดริ้วรอยที่ไม่ดีนะคะ เช่นมีไฝดำ หรือ มีสีเทาที่เป็นเหมือนคราบขี้ไคลอะค่ะ แล้วก็ คุณพยายามจะขัดยังไงก็ไม่ออกนะคะ หรือมีเส้นขีดขวางอยู่ตรงจุดที่เก้าหรือปานเล็กๆนะคะ ที่มีสีของควันไฟทาบติดอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้หมายถึง ลางร้ายที่มันจะเกิดกับคุณนะคะ แต่สิ่งที่ร้ายที่สุดนะคะ มันคือเส้นค่ะ ดูนะคะจุดที่เก้าเนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นตรง อยู่ระหว่าง ตรงกลางระหว่างคิ้วพอดีเนี่ย นะคะ มันจะให้โทษ มันจะเป็นโทษ ทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังค่ะ มันที่เป็นเส้นขวางระหว่างคิ้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ อันเนี้ย มันจะมี ลักษณะของเส้นที่ บอกถึงแต่ละอย่าง ถ้าคุณมีเส้น เส้นตรงแนวตั้งนะคะ อยู่ตรง ตรงจุดที่เก้าเนี่ย หมายถึงความเจ็บปวด ความผิดหวัง แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งลำบากค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามีเส้นขวาง ขวางนะคะ เอ่อ เส้นขีดขวางตรงระหว่างจุดที่เก้าเนี่ย ก็จะหมายถึง ความทุกข์กังวล อุปสรรคโรคภัยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า มีสามเส้น อยู่ตรง ตรงจุดที่เก้านะคะ ก็คือมีเส้น แนวตั้งอะค่ะสามเส้นนะคะก็ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ยากค่ะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามี มีเส้นที่ตัดกันนะคะ ตรงตรงจุดที่เก้าเนี่ยนะคะถ้ามีเส้นตัดกันเนี่ย ชีวิตจะยากจนชีวิตลำบาก แล้วก็ สบายได้ก็ไม่นานค่ะ อันนี้ เดี๋ยวก็ จะ จะจะเอาให้ดูอีกทีนะคะเพราะว่า อันนี้มัน มันมีหลายภาพอะค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ทราบว่ามันมันจะมีเยอะมากมายขนาดนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดกันนะคะว่าเส้นแบบไหนบอกลักษณะของ ความเป็นมายังไงค่ะคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้คนแก่หัดทำคลิปด้วยนะคะอย่าลืมค่ะติดตามหัวใจคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ